โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมมีโค้ดใหม่นะครับสองโค้ดมาฝากเพื่อนๆครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โดยโค้ดหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเติมไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นโค้ดจากคุณกายหงิดนะ ที่จะได้ตั๋วขาวสิบใบนะครับ ผมได้มีแชร์ในช่อง YouTube ชุมชนของผมไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าต้องมีหลายคนเนี่ยน่าจะยังไม่เห็นนะ แล้วประเด็นคือวันนี้เนี่ยมันมีโค้ดมาอีกโค้ดหนึ่งเพื่อนๆ ผมก็เลยตัดสินใจทำเป็นคลิปมาบอกเพื่อนๆเลยดีกว่า ใครที่ยังไม่เติมจะได้ไม่พลาดนะครับ เพราะของที่ได้รอบนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างดี ถ้าเทียบกับโค้ดก่อนหน้าที่เราเติมกันไปเยอะๆนะครับ พอโค้ดก่อนหน้าเนี่ยส่วนมากของที่ได้มันก็จะได้แบบเล็กๆน้อยๆนะครับ เพชรห้าสิบเม็ด เพชรร้อยเม็ด ตั๋วหนึ่งใบอะไรแบบนี้ใช่ป่ะครับ แต่วันนี้เนี่ยเพื่อนๆหนึ่งโค้ดก็คือได้ตั๋วกาชาทีเดียวแบบสิบใบจุกๆเลยนะสำหรับสองโค้ดใหม่มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย โค้ดแรกเนี่ยจะเป็นโค้ดที่ผมโพสไปแล้วเมื่อวานนะครับ AFKJ สิบ จะได้เป็นตั๋วขาวสิบใบ แล้วก็โค้ดล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งมาวันนี้ AFKJGIFT จะได้ตั๋วขาวสิบใบ ผงม่วง แปดร้อยแปดสิบแปด นะครับ แล้วก็เงินอีก แปดสิบแปด เค นะ ส่วนวิธีกรอกโค้ดนะครับ เอาจริงผมเชื่อว่าต้องมีบางคนเนี่ยที่ไม่รู้แน่นอน ให้เพื่อนๆคลิกมาที่ขวาล่างนะครับ ตรงแถบเมนู สามขีดนะ แล้วก็กดตรงรูปฟันเฟืองครับ แล้วกดตรงอื่นๆ หลังจากนั้นให้กดรหัสแลกรับครับ นี่เลย เพื่อนๆก็เพียงแค่กรอกโค้ดตรงนี้นะ ก็เสร็จแล้วครับ อันนี้ผมกรอกเลยแล้วกัน ของเมื่อวานเนี่ยผมกรอกไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะกรอกของวันนี้จะเป็น AFKJGIFT นะครับ อ่า นี่ครับได้แล้วนะ แน่นอนว่าได้ตั๋วมาเนี่ย มันก็ต้องไปสุ่มกาชาเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวผมก็มาขอสุ่มสักหน่อยแล้วกัน เพราะคลิปมันก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้
爪にご用心。
อ่ะ ตู้ตั๋วขาวนะครับ ตอนนี้ผมขาดอีก สี่สิบเก้า นะ ไม่ใกล้การันตีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ดวงของผมวันนี้เนี่ยจะมีหรือเปล่านะครับ แต่เอาจริงตู้ตั๋วขาวเนี่ยผมว่าเป็นตู้ที่น่าจะหวังฮีโร่เกรด A ได้ดีที่สุดนะ เพราะอัตราออกรู้สึกว่าจะสูงสุดเลยนะครับ ยี่สิบสองจุดห้า นะ โอเค ก็อย่างน้อยเนี่ยน่าจะได้ตัว A สักสองตัวละมั้ง มา สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ได้เปล่า โอ้โหโคตรเกลือเลยม่วงหนึ่งพระเจ้าทำจริง โอ้โห rate มันไม่ใช่แบบเนี้ย rate มันต้องม่วงสองหรือเปล่า
ルルルル。
โอเคก็เพื่อนๆกรอกแล้วเปิดแล้วเป็นยังไงก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะ ไหนดูดิตัวอะไรวะตัวเกรด เอ สีม่วง
どこを回してほしいのかしら。
โอเค มิราเอลนะครับ อ่ะผมเปิดแถมอีกสิบแล้วกันคือจะบอกว่าเมื่อวานอ่ะผมก็เปิดสิบที่ได้มาใช่ป่ะแล้วมัน <laughs> แล้วมันก็ได้ม่วงหนึ่งแบบนี้เพื่อนๆผมไม่เชื่อว่าดวงผมมันจะเกลือขนาดนั้นนะว่า rate ออกสีม่วงนะยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เออโอเคม่วงสามครับ ถือว่าชดเชยของเมื่อวานที่เปิดไปสองทีนะให้กลับมาเป็น rate ปกตินะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ ได้น้องเดเมียนมาอีกตัวด้วย ก็เดเมียนผมรู้สึกว่าน่าจะใกล้ครบแล้วมั้ง ไหนดูหน่อยอ่าตอนนี้สามสิบเจ็ดนะครับขาดอีกแปดเศษนะจะตันแล้ว ส่วนเมเรเอล
大丈夫。
อ่าเลื่อนระดับได้แล้วด้วยตำนาน
さらに美しく燃え上がるのよ。
จัดไป เอาจริงมิราเอลตอนแรกผมกะไม่ปั้นรู้ป่ะแต่หลังจากที่คอนเทนต์ดินแดนพินาศมาเพื่อนๆผมต้องมานั่งไล่ปั้นนะครับตัวที่ไม่เคยปั้นนะเพราะคอนเทนต์ที่มันแยกสังกัดแล้วเราต้องจัดสองทีมเนี่ยบอกเลยว่าตัวเนี่ยมันไม่พอใช้เพื่อนๆสรุปนะครับตอนเนี้ยเอาจริงนะ <laughs> มันต้องปั้นเกือบทุกตัวครับ ก็สำหรับโค้ดใหม่จบไปนะครับแล้วก็หัวข้อต่อมาที่ผมจะพูดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเรียกว่าเป็นข้อมูลได้ไหมเรียกว่าเป็นข้อมูลก็ได้อยู่มั้งมันคือรูปเพื่อนๆซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมารู้สึกว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นภาพของจีนมั้งผมก็เอามาจากในกลุ่ม Facebook เหมือนกันนะครับก็จะเป็นรูปนี้เลยเพื่อนๆ โอ้โหบอกเลยเอาจริงๆนะคือถ้าไม่บอกว่าเป็นเกมเนี่ยเห็นภาพอาจจะนึกว่าเป็นแอนิเมชันอะไรสักอย่างนะครับแล้วประเด็นตัวที่มานะครับผมว่าสามตัวหน้าเนี่ยน่าจะเป็นเผ่า Lightbearer เพื่อนๆส่วนตัวข้างหลังโจรสลัดเนี่ยน่าจะเป็น Graveborn นะครับสาเหตุที่ผมว่าเป็น Graveborn เนี่ยเพราะว่าตัวไอ้โจรสลัดข้างหลังมันอยู่ใน AFK Arena ด้วยนะครับจะเป็นตัวนี้ครับกัปตันผู้ถูก ด่าทอฮอตกินนะเออกัปตันฮอตกินครับซึ่งเอาจริงแค่เห็น art นะครับทั้งสองรูปทั้งของเกมเก่าแล้วก็ภาพโปรโมทเกมใหม่เนี่ยผมว่ามันโคตรเท่เลยนะอยากจะเห็นตอนที่มาอยู่ในเกม AFK Journey เลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลอัปเดตมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะสุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปจากช่องของผมนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปหน่อยนะจะขอบพระคุณมากๆเลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน Happy Sunday สวัสดีครับบ๊ายบาย
揺られて何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのは。